ครับ สวัสดีครับทุกคน ก่อนอื่นนะครับ ก็ขอสวัสดีทุกคนนะครับ ที่เข้ามาอาจจะพวกมึงอาจจะหลงเข้ามาหรือว่าอะไรก็แล้วแต่นะครับ ที่เข้ามาใน เพจ เอ่อเที่ยวใต้ Society Thailand นะครับ ซึ่งมี YouTube ด้วยแล้วก็ Facebook นะครับ ซึ่งทุกอย่างคือกูทำเองนะครับ คือทำมาเพื่อเกี่ยวกับการท่องเที่ยวภาคใต้ นะครับ แล้วก็วันนี้นะครับเราอยู่ที่นี่เลย สถานีรถไฟหาดใหญ่นะครับ ซึ่งจุดเริ่มต้นของ ที่เนี่ย ก็คือบ้านผมเองนะครับ คือบ้านผมอยู่ที่หาดใหญ่นะครับ แล้วก็การท่องเที่ยวเนี่ย คือที่เที่ยวใต้เนี่ยก็คือว่าคือเป็นมนุษย์เงินเดือนอะแล้วก็มีเงินเดือน เท่านี้นะครับ มันเลยมีความจำเป็นที่ว่าโอเคไป ไกลสุดเนี่ยได้แค่ภาคใต้อะ เดี๋ยวไว้มีเงินมากกว่านี้นะครับ ก็จะไปให้ไกลกว่านี้ แต่ว่าเรามาดูกันก่อนดีกว่านะครับ ว่าจุดเริ่มต้นของเรานะครับ เริ่มต้นที่หาดใหญ่นะครับ ซึ่งเป็นสถานีรถไฟนะครับ แล้วก็เป็นขึ้นชื่อว่าชุมทางหาดใหญ่ ซึ่งชุมทางหาดใหญ่เนี่ยก็คือ เป็นสี่แยกนะครับ เป็นคล้ายๆสี่แยกของภาคใต้ตอนล่างนะครับ ภาคใต้ตอนล่างก็คือว่านี่เลยเห็นฝั่งนู้นไหมฝั่งนู้นเนี่ยจะแยกไปนะครับ ก็คือว่าไปทางสามจังหวัดนะครับ สิ้นสุดที่สถานีสุไหงโกลกนะครับ ส่วนตรงไปฝั่งนู้นน่ะ ตรงไปฝั่งนู้นนะถ้าจะเห็นนะ ฝั่งนู้นน่ะก็คือว่าจะตรงไป สู่สถานีปาดังเบซานะครับ ซึ่งเป็นสถานีสุดท้ายของประเทศไทย แล้วก็เข้าสู่มาเลเซีย เพื่อที่จะไปสิ้นสุดที่สิงคโปร์นะครับ ส่วน เดี๋ยวกลับมาฝั่งนู้น ฝั่งนู้นนะครับ ถ้าเลี้ยวเลี้ยวซ้ายไปเนี่ยก็คือว่าจะเป็นเส้นทางเหนือนะครับ ทางเหนือก็จะขึ้นไปทางสถานีกรุงเทพนะครับ แล้วก็ ฝั่ง เนี่ยขวามือ เออขวาขวา ขวามือเนี่ยก็จะตอนเนี้ยมันจะไปที่สถานีสงขลาซึ่งเขายกเลิกไปแล้วนะครับ ในปัจจุบันนี้นะครับ แต่ตอนนี้มันก็ยังมีเส้นทางอยู่นะครับ ถ้าเกิดว่าใครไปสงขลาเนี่ยอาจจะเห็นแบบเส้นทางเก่าๆนะครับ ที่เคยมีไว้นะครับ แต่ว่าการเดินทางของเราเนี่ยคือรถไฟเนี่ยก็เป็นสิ่งที่ผม ใฝ่ฝันเหมือนกันนะครับใฝ่ฝันว่าอยากจะนั่งรถไฟเนี่ยไปให้สุดที่สิงคโปร์เลยนะครับ แต่ช่วงเนี้ยมันติดที่ว่ายุคโควิดนะครับ เราไม่สามารถที่จะเดินทางไปได้นะครับ ก็คือ ตอนเนี้ย ที่ทำได้ตอนนี้ก็คือว่าการขี่มอเตอร์ไซค์นะครับ ก็คือว่า อยากรู้ไหมว่าสุไหงโกลกเนี่ยหน้าตามเป็นยังไงนะครับ สถานีเป็นยังไงวะสุไหงโกลก แล้วมันมีความพิเศษยังไงนะครับ แล้วก็ จริงๆเนี่ยคำว่าภาคใต้เนี่ยภาคใต้ผมก็งงว่าโอเค มันใต้สุดเส้นทางเนี่ยมันก็คือสุไหงโกลกนะครับ แล้วก็เส้นทาง อีกเส้นทางนึงครับใต้สุดเนี่ยก็คือว่าอำเภอเบตงนะครับ แต่ว่าเราไม่สามารถจะไปรถไฟได้นะครับ มันต้องใช้ทางรถยนต์นะครับ ซึ่งตอนนี้ก็จะมีสนามบินแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะไปกันนะครับ วันนี้เนี่ยเปิดมานะครับ ก็คือคลิปแรกเลยนะครับ ก็พยายามที่จะ ไปนะครับ เดี๋ยวจะเก็บให้เยอะที่สุดนะครับ ในภาคใต้เนี่ย ไว้มีเงินเมื่อไหร่เนี่ยเดี๋ยวเราจะไปกัน ให้มันไกลกว่านี้ เอาเป็นว่าผมสัญญาเลยนะครับ เส้นทางนู้นน่ะหลายๆคนอยากไปกันแน่นอนนะครับ คือการนั่งรถไฟนะครับ หรือว่าเดี๋ยวผมช่วงเนี้ยผมอาจจะขี่มอไซค์ขี่ Bigbike ไปก่อนนะครับ ก็คือว่าผมจะขี่ไปที่เอ่อปีนังนะครับ ปีนังเนี่ย คือเอาเป็นว่าค่าใช้จ่ายเนี่ย เราสามารถที่จะโอเค ผมมีทีมงานนะครับ ซึ่งทำเอกสารเกี่ยวกับรถ เกี่ยวที่เพื่อที่จะโอเคไป สู่มาเลเซีย นะครับ เดี๋ยวใครมีก็คือติดต่อนะครับ เดี๋ยวตอนนี้เราไปที่สุไหงโก-ลกกันก่อนนะครับ
ครับสวัสดีทุกคนนะครับเข้าสู่เที่ยวใต้ Society Thailand นะครับตอนนี้ก็เป็นคลิปแรกของการเดินทางนะครับเราเริ่มต้นที่ใต้สุดของประเทศไทยนะครับหลายคน ก็เคยได้ยินชื่อนะครับก็คือ นราธิจังหวัดนราธิวาสนะครับเป้าหมายของเราก็คือการเดินทางสู่สุไหงโก-ลกนะครับการเดินทางตอนแรกก็มากัน สามคันแต่ว่าจนตอนนี้ พอดี หนึ่งคันนะครับครูแก้วนะครับต้องติดภารกิจนะครับต้องรีบกลับไปด่วนนะครับพอดีที่บ้านโทรตามนะครับ ก็เลยเหลือกันแค่สองคันนะครับกับตุน จี เอส นะครับ ใช้ เป็น จี เอส หนึ่งพันสองร้อย นะครับกับการเดินทางตอนนี้ก็ระยะทางในการเดินทางนะครับจากหาดใหญ่ไปถึงสุไหงโก-ลกนะครับก็ประมาณ สามร้อยกิโลเมตรนะครับกับระยะเวลาประมาณเกือบสี่ชั่วโมงนะครับ การเดินทางก็ไม่มีอะไรมากครับก็คือ จากหาดใหญ่นะครับยิงตรงลงสู่สามจังหวัดเป็นเส้นทางที่ ถือว่าทางตรงยาวนะครับ ไปเรื่อยๆนะครับการเดินทางเนี่ยก็จะแวะเติมน้ำมันกันที่จุดหนึ่งก่อนนะครับก่อนที่จะมาตกลงเส้นทางเพื่อเข้าสู่ สุไหงโก-ลกอย่างเต็มรูปแบบนะครับ หลังจากที่เราเติมน้ำมันเรียบร้อยแล้วนะครับที่ปั๊มปตทนะครับซึ่งหาปั๊มยากมากนะครับจากเส้นทางนี้ เราก็ออกเดินทางนะครับจากอำเภอยี่งอนะครับเพื่อเข้าสู่ เมืองสุไหงโก-ลกนะครับ ตอนนี้ก็คือว่าเราอาจจะถึงเร็วกว่ากำหนดนะครับเนื่องจากวิ่งกับ จี เอส นะครับวิ่งกับตัว หนึ่งพันสองร้อย เนี่ยโอ้โหการยืนพื้นในแต่ละเส้นทางเนี่ยถือว่ายืนพื้นทำได้ประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบโดยเฉลี่ยนะครับกับระยะทางในการเดินทางครั้งนี้นะครับเราเลยไปถึงเร็วกว่ากำหนดที่ตั้งไว้นะครับ หลังจากใช้เวลาไม่นานนะครับเราก็เดินทางสู่เมืองสุไหงโก-ลกนะครับ ภาพมานะครับสู่เมืองสุไหงโก-ลกนะครับตอนนี้เรามาถึงเร็วกว่ากำหนดแล้วนะครับ การเดินทางเนี่ยก็เป็นครั้งแรกของผมเหมือนกันนะครับที่มา สู่เมืองสุไหงโก-ลกนะครับ ลักษณะบ้านเมืองนะครับรู้สึกว่าวันนี้อาจจะเป็นวันที่เงียบเหงาหน่อยนะครับเนื่องจาก เป็นเขตเศรษฐกิจของสามจังหวัดชายแดนภาคใต้นะครับซึ่งเชื่อมต่อกับประเทศมาเลเซียเนี่ยทำให้ตอนนี้ ด่านปิดนะครับเนื่องจากอยู่ในยุคโควิดเนี่ย ก็เลย การทำมาค้าขายหรือการพลุกพล่านของร้านค้าเนี่ย มันอาจจะไม่เยอะเหมือนที่ผ่านมานะครับ ตอนนี้เราขออนุญาตแวะก่อนนะครับ เพื่อที่จะเช็คจุดที่จะไปนะครับ โดยจุดแรกที่เราจะไปกันนะครับ ก็คือว่า วันนี้มันจะมีกิจกรรมของทาง Yamaha หาดใหญ่นะครับ ซึ่งมาจัดกิจกรรมที่นี่ด้วยนะครับ วันนี้ก็เลยโอเคขอแวะเข้าไปแจมกับเพื่อนๆกันหน่อยดีกว่านะครับ หลังจากที่เราใช้เวลาสักพักหนึ่งนะครับ จาก เส้นทางที่เราเพิ่งมาถึงเนี่ย ตอนนี้เราก็มาสู่สนามกีฬากลางของสุไหงโกลกแล้วนะครับ ซึ่งเป็นสถานที่ที่ทาง Yamaha ได้จัดกิจกรรมไว้นะครับ ซึ่งคนเยอะมากเลยนะครับ ไม่น่าเชื่อเลยว่าจะ มาเยอะกันนะครับ หลายๆคนนะครับ ไบเกอร์ก็มารวมตัวกันนะครับที่นี่นะครับ เพื่อที่จะมีกิจกรรมนะครับ หลังจากนั้นนะครับ ผมก็ โอเค มาร่วมกิจกรรมหน่อยนะครับ เดี๋ยวขอ test อาร์ ซิก สักนิดนึงนะครับ เพื่อ เรียกความมัน นะครับ หลังจากนั้นนะครับ เราก็มาสู่แลนด์มาร์คสำคัญนะครับ ก็คือสถานีรถไฟสุไหงโกลกนะครับ ซึ่งเป็นสถานีสุดท้ายของทางใต้ของประเทศไทยนะครับ ซึ่งเป็นเส้นทางที่ยาวที่สุดของการเดินทางนะครับ โดยวัดจากกรุงเทพมหานครนะครับ หน้าตาก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ สถานีรถไฟนะครับ หลังจากนั้น นะครับ เมื่อเราเก็บภาพเรียบร้อยแล้วเนี่ย เราก็จะออก
นำเลยไหมตุนนำเลยนะตุนนำเลย
ครับ หลังจากที่เรา
ตุนนำเลยตุนนำเลย
ถ่ายรูปเก็บภาพบรรยากาศเรียบร้อยแล้วนะครับ ของสถานีรถไฟสุไหงโกลกนะครับ ตอนนี้เราก็ออกเดินทางกันต่อนะครับ ไปเพื่อเก็บรายละเอียดให้เยอะที่สุดนะครับ สังเกตเมื่อกี้ด้านซ้ายด้านขวามือเนี่ยจะเป็นแบบสีสันของตึกนะครับ ความสดใสนะครับ ของเมืองสุไหงโกลกนะครับ เราก็ออกเดินทางกันนะครับ โดยที่ชมวิวนะครับ สองข้างทางด้านซ้ายจะเป็นสวนสาธารณะนะครับ ของสถานีรถไฟนะครับ เส้นทางก็ถือว่า คนไม่เยอะนะครับ บรรยากาศกำลังสบายๆนะครับ ชมบรรยากาศสองข้างทางของเมืองสุไหงโกลกกันก่อนนะครับ แล้วก็ด้านซ้ายมือของเรานะครับ ก็จะเห็นว่าเป็นจุด ที่สำคัญอีกจุดหนึ่งนะครับ เป็นเกี่ยวกับการ ภาพวาดบนฝาผนังอ่ะเออนั่นแหละนะครับ เป็นจุด checkpoint นะครับ ที่สำคัญของ อำเภอสุไหงโกลกจังหวัดนราธิวาสนะครับ เราก็มุ่งหน้าต่อไปนะครับ ด้านหน้านะครับ ก็เป็นจุดที่สิ้นสุดของประเทศไทยแล้วนะครับ ก็คือด่านศุลกากรนะครับ เพื่อที่จะทำเอกสารนะครับ เข้าสู่ประเทศมาเลเซียนะครับ แต่เนื่องจากวันนี้เราไม่สามารถที่จะเข้าไปได้นะครับ ด่านปิดอยู่นะครับ ตอนนี้เราก็เลย ขอเข้ามาที่ เขาเรียกว่าเป็นสวนสาธารณะนะครับ ซึ่งเป็น ผืนแผ่นดิน ก็เป็นที่สิ้นสุดของผืนแผ่นดินไทยนะครับ เพื่อที่จะเข้าเข้าสู่ประเทศมาเลเซียนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่านะครับ ว่าหน้าตาเป็นยังไงนะครับ แล้วเราก็มาถึง ตรงนี้นะครับ เป็นจุดที่แปลกตาอีกจุดหนึ่งนะครับ จะเป็นสายสลิงนะครับ น่าจะเป็นใช้ไว้ส่งของนะครับ ระหว่างประเทศไทยไปสู่มาเลเซียนะครับ โดยที่ข้ามแม่น้ำโกลกนะครับ แต่เราก็เห็นทางรถไฟเมื่อกี้เนี่ยนะครับ ก็อยากรู้เหมือนกันนะครับ ว่ามันจะเป็นยังไงครับ เดี๋ยวเราไปหาทางดีกว่านะครับ เมื่อกี้หาทางไม่เจอนะครับ ที่จะ เป็นทางรถไฟเนี่ย เพื่อที่จะ เป็นทางที่ ทำระหว่างประเทศไทยเนี่ยเข้าไปสู่ ประเทศมาเลเซียนะครับ เดี๋ยวเราหาทางกันแป๊บหนึ่ง ครับ เส้นทางนะครับก็คือการลัดเลาะจาก ด่านเมื่อกี้นะครับ ด่านศุลกากรนะครับ จะเป็นทางเนี่ยครับ ลักษณะนะครับ ก็จะเป็นทางลูกรังนะครับ ก็จะมาสู่เป็นสะพานนะครับ เพื่อข้ามแม่น้ำโกลกนะครับ โดยที่ จะไปสู่ประเทศมาเลเซียด้านหน้าของเรานะครับ ก็คือว่าข้ามแม่น้ำไปเนี่ย ก็จะเป็นสู่ประเทศมาเลเซียแล้วนะครับ เส้นทางตรงนี้ ด้าน หน้าของเราเนี่ยครับเนี่ยหลังจากสะพานเนี่ยก็คือ ไม่ใช่ประเทศไทยแล้วนะครับ มันก็ มาสู่อ๋อเป็นอย่างนี้นี่เองครับ คือมาครั้งแรกเนี่ย ก็เราก็ได้เห็นนะครับว่า ลักษณะนะครับ ทางรถไฟเนี่ยเขาปิดอยู่นะครับ รถไฟเนี่ยก็คือวิ่งมาแค่สถานีรถไฟ เมื่อกี้นะครับ ที่เราไปถ่ายนะครับ แต่ว่ายังไม่มีรถไฟที่สามารถข้ามผ่านไปนะครับ เราก็ตัดมาสู่ด้านของกินเลยนะครับ พอดีว่าหาของกินยากมากนะครับ ในวันนี้ร้านเปิดมีน้อยนะครับ ก็กินซุปเนื้อวัวนะครับ แล้วก็ไข่เจียวนะครับ ของ ว่าเรามาถึงสุไหงโกลกแล้วนะครับ หลังจากนั้นเนี่ยก็รวมตัวกันนะครับ กับทาง Yamaha นะครับ เพื่อที่กลับเดินทางนะครับ กลับสู่ อำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลานะครับ วันนี้ก็เตรียมตัวออกเดินทางนะครับ มี Tracer มี อาร์ ซิก นะครับ แล้วก็ Tenere เจ็ดร้อย นะครับ แล้วก็มีรถ service ตามมาข้างหลังนะครับ อาจจะใช้ความเร็วได้ไม่เยอะเท่าไหร่นะครับ ส่วนการเดินทางวันนี้นะครับ ต้อง ขอขอบคุณทุกคนนะครับ ที่ติดตามชมนะครับ แล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่ทริปหน้านะครับ เราจะไปกันที่ เบตงนะครับ ก็เป็นอีกจุดจุดหนึ่งนะครับ ซึ่งถือว่าเป็นใต้สุดของประเทศไทยนะครับ วันนี้เราเริ่มต้นคลิปแรกนะครับ ที่สุไหงโกลกนะครับ ก็จบอย่างปลอดภัยนะครับ กับระยะทางประมาณ หกร้อย กิโลเมตรนะครับ สำหรับวันนี้นะครับ ต้องขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ